สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเจ้าจังหวัดเจียงใหม่ทุกคนนะเจ้า สวัสดีทุกๆคนที่กำลังติดตามรับชมอยู่บนแฟนเพจจังหวัดเจียงใหม่ ซี เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด ดอท คอม ทุกๆคนณตอนนี้เลยนะเจ้า สวัสดีมะแลงกันจะอี้เลยกับวันนี้วันที่ สิบแปด แล้ว เจียงใหม่ของเฮาบะหมี่ผู้ติดเชื้อครบ สิบแปด วันแล้วเจ้าทุกคนค่ะ พบกับน้องข้าวขิงคนงามกันแหมแล้ว งามมางามหมูหูหน่อทุกคนหน่ออะขออนุญาตพูดภาษากลางเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะพอดีว่าถ้าพูดภาษาเหนือเนี่ย ตลอดไลฟ์นี่น่าจะมีการปะแลดกันเกิดขึ้นนะคะ ทุกคน ตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาทานข้าวเย็นกันนอกบ้านอีกแล้วนะคะสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ บอกเลยว่าวันนี้มาเจ้ามามากินข้าวตวยกันมากินข้าวกับน้องข้าวขิงคนงามนะเจ้า และตอนนี้ค่ะ น้องข้าวขิงพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ กับร้านนะคะสี่โมงบุฟเฟ่กระทะร้อนเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่สาขามหาวิทยาลัยพายัพนะคะ ก็คือจะตั้งร้านจะตั้งอยู่ตรงบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเลยจะตรงข้ามกันเลย แต่ว่าทางร้านนะคะจะมีอีกหนึ่งสาขาด้วยกันก็คือที่นิมมานเหมินนั่นเอง ใครสะดวกที่ไหนก็สามารถไปทานมื้อเย็นแบบนี้กันได้เลยอะตอนนี้นะคะทุกคนค่ะที่นี่เขาบอกว่าจะมีแบบว่า เรื่องชื่อลือชาเกี่ยวกับเรื่องกระทะร้อนแล้วก็ความแบบเนยย่างความแบบผัดเนยอะไรประมาณนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนเท่านั้น อ่า อ่ะ ไปขอผัดก่อน กำลังจะสุกแล้ว เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าอร่อยไหม อันนี้เขาจะใช้เนยนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้ข้าวขิงใส่เนยลงไป สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆคนดูทุกๆคนที่เข้ามา ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนเข้ามาทานข้าวร่วมกันได้ มากินข้าวแลงกันเจ้าวันนี้ปาทุกคนนะเจ้ามาอยู่ที่ร้านสี่โมงบุฟเฟ่กระทะร้อนสาขาเจียงใหม่บุฟเฟ่นะเจ้าราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ไม่จำกัดเวลาด้วย แถมน้องๆคนไหนที่ส่วนสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเซนติเมตรทานฟรี เออทานฟรีว่ะทุกคนบัจใจทานฟรี คนที่สูงหนึ่งไม่เกิน หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ ราคาแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แต่สำหรับคนไหนนะคะที่ส่วนสูงเกิน หนึ่งร้อยเซนติเมตรขึ้นไปก็คนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ มันจะมีเนยนะเมื่อกี้ข้าวขิงใส่เนยลงไปแล้วนี่คะ ตรงนี้จะเป็นพวกโคขุนซีฟู้ดหมูสไลด์นะคะมีเพียบพร้อมหมดเลยอันนี้กินได้แล้วเนาะ มาลองกันก่อน เดี๋ยวขอใส่จานดีกว่าน่าจะสะดวกสบายกว่า วาย อุ้ยหอม หอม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 ชื่นใจจังเลยอ่ะ นอกจากนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคนถามว่าจะได้อะไรบ้างสำหรับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้กุ้งแบบนี้ด้วยค่ะได้เนยด้วยไปตักได้ไม่อั้นแถมไม่หนำซ้ำนะคะได้พวกหมูสไลด์เป็นหมูสามชั้นนะคะเป็นแบบเมนูสไลด์พวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะและดู อ่าแบบนี้คือตักได้ไม่อั้นนะคะทุกคนค่ะอันนี้ไม่ได้สั่งพี่ๆนะก็คือไปหยิบตักเองได้มีผักทะมีผักนะคะ สำหรับสายเอาใจสายผักเนาะอันนี้ก็มีผักมีพวกของ พื้นพื้นฐานทั่วไปและที่สำคัญมีชีสด้วยชีสนะคะถ้วยละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นสั่งเพิ่มได้นะคะมีของทานเล่นด้วยนะคะทุกคนอันนี้เดี๋ยวแยกอันนี้มาไว้ก่อน เดี๋ยวมันฮ้อนเนาะเดี๋ยวขอใส่ชีสในหม้อนี้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้กินต่อไปใส่ตรงนี้เลยเนาะ เทลงไปเลย ใส่ชีสแล้วอู้ยี่สิบเก้าบาทได้เยอะมาก หัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ ร้านสี่โมงบุฟเฟ่กระทะร้อนค่ะตั้งอยู่ตอนนี้อยู่ที่สาขามอพายัพนะคะ ร้านจะอยู่ที่ตรงข้ามมอพายัพเลยและอีกหนึ่งสาขาจะอยู่ที่นิมมานนะไม่ขายของละอ่ะ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงระหว่างรอที่ชีสเรากำลังแล้ว ระหว่างรอชีสเรากำลังละลายนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงค่ะ แม่แตงแม่ริมฝนตกแล้วครับแม่นเจ้าทุกคนดูแลสุขภาพตัวนะเจ้าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลย คุณพี่บอกว่าน่ากินมากๆเลยน่ากินที่สุดค่ะน้องอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าหอมมากๆเพราะเมื่อกี้เราใส่เนยลงไปแล้วด้วยนะคะมามากินกันเลยเพราะว่าตรงนี้น่าจะเรียบร้อยแล้ว ที่ตักมาเมื่อกี้นะขอกินก่อนเลยละกันแบบไม่จิ้มแบบไม่จิ้มอะไรก่อนเลยเพราะเมื่อกี้ผัดเนยลงไปนะคะทุกคนค่ะ อืมอืม อุ้ยกินหางมันเข้าไปแล้วอ่ะ อืม หอมเนย อืม ถ้าจิ้มน้ำจิ้มดูอ่ะเป็นไงบ้าง โอ้ โอ้ เหมาะจิ้มน้ำจิ้มเหมาะสู แบบชีสเลย โอ้นี่แบบใส่ชีสนะทุกคนอันนี้แบบใส่ชีสเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ชีส อุ้ยยืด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 โอ้ยืดยืดยืดอ้อมหลังข้าเจ้าเลย อ่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ มากินข้าวเย็นด้วยกันแล้ว ทุกคนชีสมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเนาะดูสิ เออ ให้มันเย็นก่อนนะเดี๋ยวลวกปาก นะคะทุกคนค่ะนอกจากที่เป็นหมูสไลด์แล้วนะคะกุ้งแบบนี้ก็คือตักได้ไม่อั้นเลยนะคะทุกคนจะมีบริการอยู่ทางด้านหลังเราก็สามารถไปหยิบเองได้แต่ว่าตัวที่เป็นเนื้ออ่าทางด้านนี้นิดนึง ที่นี่นอกจากมี พวกหมูสไลด์นะคะมีกุ้งมีหมึกให้แล้วนะคะก็จะมีพวกเนื้อ เนื้อเนี่ยจะต้องสั่งพี่ๆทีมงานนะคะก็คือต้องเรียกพี่ๆพนักงานเนี่ยมานะคะทุกคนค่ะ อ่านี่เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นเนื้อนะก็ถือว่าที่เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากทานอาหารเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบพาเพื่อนมากินกันนั่งชิลๆกันอย่างเงี้ยก็สามารถแวะเข้ามาได้และที่นี่อากาศถ่ายเทนะคะทุกคนค่ะไม่แออัดแน่นอนมีที่จอดรถด้วยนะคะร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับมอพายัพเลยอันนี้เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งส่วนอีกสาขาหนึ่งนะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนเอออยู่ตั้งอยู่ที่นิมมานอยู่ในโซนนิมมานราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูทางนู้นกันก่อนดีกว่าว่ามันจะตั้งอยู่ตรงบริเวณไหนเผื่อหลายๆคนไม่รู้นะคะอ่ะไประหว่างเดินไปเดี๋ยวข้าวขิงขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะมีคนถามว่าอยู่แถวไหนอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยพายัพเลยค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ไงมอพายัพอยู่ฝั่งนู้นนะคะร้านสี่โมงบุฟเฟ่กระทะร้อนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงข้ามกันเลยนะคะทุกคนสามารถแวะเวียนเข้ามาทานกันได้ราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นซึ่งราคานี้จะไม่รวมน้ำนะคะราคานี้ไม่ได้รวมน้ำนะคะแต่ว่าน้ำที่นี่ถูกมากๆแค่ขวดละห้าบาทสิบบาทอะไรประมาณนี้เองนะคะทุกคน อ่ะมานั่งกินกันต่อเลยละกัน เริ่มหิวละ ถูกนะบอกเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้กินกุ้งแบบนี้ได้ชีสชีสเนี่ยก็คือสั่งเพิ่มแค่ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะ คุ้มนะก็คือเหมือนแบบ เป็นมื้อเบาๆอ่ะไม่ใช่มื้อหนัก อืม อืม หอมเนยอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่เนยมาเดี๋ยวเอาเนยให้ดู นี่นี่นี่ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น ตรงนี้ตักได้หมดเลยนะคะแวะเข้ามาตักได้หมดเลย แล้วตรงโซนด้านในเนี่ยเห็นกุ้งเขาไหมบอกเลยว่าเนี้ย เขาเติมตลอดนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะมีพวกปลาหมึกนะปลาหมึกตัวนี้ก็เติมได้เติมตลอดเติมได้ตลอดเราตักได้ตลอดเลยอ่ามีพวกอาหารทานเล่นมากมายแล้วนี่เห็นไหม พวกหมูสไลด์นะคะอะไรพวกนี้เราก็มาหยิบไปได้เลย ไม่จำกัดไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นส่วนเนยที่เราจะใช้ไปผัดเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหม จะเป็นแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเราออกมาให้ดูแล้วกัน นี่แบบนี้เลยเรามาหยิบไปได้เลยนะคะทุกคน ก็คือที่นี่เขาไม่หวงของนะนอกจากนี้ยังมีของหวานที่เป็นไอติมมีผักมีพวกอาหารทานเล่นไม่ว่าจะเป็นแบบ ข้าวผัดเฟรนช์ฟรายนะคะ ไข่นะก็คือเป็นแบบเมนูแบบ มาทานเล่นกับเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสมากแถมราคายังถูกด้วยนะคะทุกคนค่ะร้านจะตั้งอยู่ที่บริเวณตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยพายัพนะคะมอพายัพอยู่เผิกปูนข้าเจ้าอยู่เผิกนี้อ่ะตรงข้ามกันเลยเจ้าคนละเผิกกันนะคะชื่อว่าร้านสี่โมงบุฟเฟ่กระทะร้อนเชียงใหม่นะคะแต่จริงๆแล้วมันมีสองสาขานะเปิดให้บริการตั้งแต่สี่โมงแมลงนะเจ้าไปจนถึงประมาณ ห้าทุ่มนะคะสามารถแวะเข้ามากินกันได้อ่ะเดี๋ยวขอกินอันนี้ก่อน อืม ทุกคนอาจจะสงสัยว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ทั้งหมดนี้เลยเหรอใช่ค่ะได้ทั้งหมดนี้เลย ยกเว้นหนึ่ง ชีสที่เราจะต้องสั่งเพิ่มเองชีสถ้วยละยี่สิบเก้าบาทแล้วก็ตัวนี้ค่ะที่จะต้องสั่งเพิ่มเองนะคะก็คือ ตัวที่เป็นหม้อจิ้มจุ่มตัวนี้ อันนี้ยังไม่ได้ต้มอะไรลงไปเลยขอใส่ผักลงไปหน่อยละกันเนาะ ร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงนะคะทุกคนค่ะไปจนถึงประมาณห้าทุ่ม อันนี้กินคนเดียวก็ขอใช้มือเลยแล้วกันเนาะ เป็นคนมักผักนะเจ้า ซิ้นก็กินผักก็กินเนาะก็จะสามารถใส่พวกหมูพวกอะไรลงไปได้นี่เป็นเนื้อนะคะบอกเลยว่า ไม่ใช่เนื้อกะโหลกกะลานะดูจากแบบ ลายเส้นดูจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนื้อเขาจะมีแบบสามแบบนะคะทุกคนแต่ละแบบจะไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจะเอาให้ดู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะได้กินได้กินขนาดนี้ก็พอแล้วมั้งไม่น่าจะต้องอะไรมากมายคือเหมือนมานั่งกินข้าวตอนเย็นอะ ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในวันชิลๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ข้าวขิงก็แต่งตัวชิลมากเพราะว่าเหมือนมากินข้าวอะทำตัวแบบสบายๆกับราคาที่แบบสบายๆมาก อันนี้น้ำมันน่าจะเริ่มแห้งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวข้าวขิงจะไป ไปเติมน้ำซุปก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจะใส่หมูหน่อย เป็นหมูสามชั้น ขอใส่ลงไปก่อน โอเค น้ำจิ้มที่นี่อร่อยใช้ได้เลยนะคะทุกคนขาเวลากินรวมๆกันน่ะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นจุดไฮไลท์ใครมานะต้องไปเอาเนยอ่ะ มาแบบผัดๆกับกุ้งแบบนี้นะคะเพราะที่นี่มันเป็นแบบว่าย่างเนยอ่ะเนาะเป็นพวกโคขุนเป็นพวกสไลด์เป็นพวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเราเอามาย่างเนยผัดๆเหมือนที่ทำเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็ซื้อชีสเพิ่มอีกแค่ยี่สิบเก้าบาทก็สามารถได้กินของอร่อยๆแบบนี้ในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะเปิดให้บริการตั้งแต่สี่โมงไปจนถึงห้าทุ่มเลยเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยแล้วกันเนาะข้าเจ้าขอนั่งหน่อยนะเจ้า อ่ะเด็กสามขวบห้าขวบไปกินคิดยังไงครับสำหรับน้องๆนะคะที่อ่ะส่วนสูงนะคะไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะทางร้านคิดราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นมากับผู้ใหญ่นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าเรามากันเป็นครอบครัวนะคะจะพาลูกๆนะคะพาน้องๆมาด้วยก็ท่านละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นถ้าเกิดส่วนส่วนสูงของน้องไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะใครอยากมาเลยเจ้าร้านนี้นะคะสี่โมงบุฟเฟ่กระทะร้อนนะคะเปิดให้บริการตั้งแต่สี่โมงจนถึงห้าทุ่มเลยอ่าแถวไหนครับร้านจะตั้งอยู่ตรง ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยพายัพเลยนะคะก็คือจะอยู่กันคนละเพิกนั่นเองและมีอีกหนึ่งสาขาก็คือสาขาตรงนิมมานเนาะ ตรงนั้นก็สามารถไปทานได้ตรงนิมมานนะคะจะ refill เครื่องดื่มในราคายี่สิบเก้าบาทเท่านั้นแต่ที่นี่ยังไม่ refill เครื่องดื่มนะคะแต่ว่าเครื่องดื่มเขาถูกมากๆห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยมากินต่อเลยดีกว่าทุกคน อืม อือหืออืม ไข่ใส่เนยแล้วอร่อยมากอ่ะ เนี่ย ไข่ใส่เนยแล้วอร่อยมาก อ่า มานั่งกินข้าวเย็นกันค่ะทุกคนอ่ะ มีไข่อยากอู้อยากเอยเอิ้นเอยเข้ามาเลยเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์อีกทีหนึ่ง ใครอยากมีแต่คนบอกว่าใครอยากอ่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาททานได้ทุกเมนูหรือเปล่าคะได้ทุกเมนูเลยนะคะทุกคน ยกเว้นชีส ชีสเมื่อสักครู่ข้าวขิงใส่ไปแล้วนะจะได้ประมาณชีสประมาณถ้วยเท่านี้นะคะก็คือ ชีสได้ประมาณถ้วยเท่าเมื่อสักครู่นะคะก็คือจะราคายี่สิบเก้าบาทนอกนั้นที่เป็นกุ้งเป็นปลาหมึกเป็นหมูเป็นเนื้ออันนี้คือรวมหมดแล้วแต่ว่าตัวที่เป็นหม้อจิ้มจุ่มตัวนี้ค่ะต้องบวกเพิ่มนะคะบวกเพิ่มที่ราคาห้าสิบบาทเท่านั้นก็ถือว่ามากันหลายๆคนน่ะก็ยังแบบคุ้มอ่ะ เหมือนมากินข้าวเย็นน่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้ที่นี่เหมือนจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะใช่จริงๆด้วยทุกคนลืมบอกไปที่นี่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะคะสามารถแวะเข้ามาทานได้ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ไม่ถึงร้อยอ่ะและได้กินครบแบบนี้ก็โอเคนะ แล้วรสชาตินะบอกเลยใครมาที่นี่นะคะต้องกินพวกแบบย่างเนยนะคะอร่อยถ้าย่างเนยอ่ะจะอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะย่างหมูนิดนึงพวกหมูพวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยอยากย่างให้ดู อาหารตักได้เรื่อยๆเลยนะคะ ที่นี่เขาไม่ห่วงพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนไหนที่อยากทานอาหารทานเล่นก็จะมีพวกเฟรนช์ฟรายหมูทอด มีข้าวผัดอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะอ่ะ อ่าคุณพี่มาเติมน้ำซุปให้ด้วยขอบคุณมากค่ะอันนี้เราเอาแบบเอาหมูไปย่างเนยด้วยนะเพราะเมื่อกี้เราใส่เนยลงไปจริงๆแล้วทุกคนมัน มันเปลี่ยนเตาได้ด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไม่เปลี่ยนละเสียเวลา แต่พี่เขาบอกอยู่ว่าเปลี่ยนเตาไหมเมื่อกี้แต่เขาขิงบอกไปแล้วว่าเออไม่เป็นไรค่ะคุณพี่เดี๋ยว เราไลฟ์สดนะเนาะเดี๋ยวมาเปลี่ยนเตาเดี๋ยวทุกคนก็แบบกินข้าวกับเราแล้วไม่อร่อยอะตอนนี้ไผ่กินข้าวแลงกับไออย่างเจ้าไหนลองบอกน้องมาหน่อยไผ่กินข้าวแลงกับไออย่างเอ่ยตอนนี้ทุกคนกินข้าวแลงกันแล้วหรือยัง กินข้าวแล้วยังกำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คิดฮอดหลายหลายเออพอก่อนเนาะเดี๋ยวเปิ้ลจะออกจากไลฟ์กันหมดนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ ทุกคนทานข้าวกับอะไรมาทานข้าวด้วยกันไหมกับที่นี่เลยค่ะร้านสี่โมงบุฟเฟ่กระทะร้อนสาขาเชียงใหม่ตอนนี้ข้าวขิงพาทุกคนมาอยู่ที่สาขาหน้ามหาวิทยาลัยพายัพนะคะ เมื่อกี้เรากิน เมื่อกี้เรากินแบบกุ้งย่างเนยไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองกินแบบหมูย่างเนยอะไรอย่างเงี้ย สไลด์หมูสไลด์ย่างเนยมันจะรสชาติเป็นยังไง ขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะว่าทุกคนกินข้าวกันแล้วหรือยังอ่า ไลฟ์นี้ร้องเพลงไปอีกน่ารักมากขอบพระคุณลูกเพจทุกๆคนนะคะที่ชมในความน่ารักของน้องข้าวขิงยังไงอย่าลืมกดติดตามนะคะแฟนเพจจังหวัดเชียงใหม่ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยแปด ดอท คอม ไว้นะคะเพราะว่าเรามีการอัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลาและยิ่งช่วงนี้นะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็ไปกินอาหารอร่อยๆกันในหลายๆที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพลาดไม่ได้เลยทีเดียวเดี๋ยวรอหมูสุกก่อนแต่ก่อนจะรอหมูสุกขอกินกุ้งก่อนนะ อืมอร่อย อืม น่าจะสุกละ ไม่สุกละ เมื่อกี้ผักต้มขอกินผักหน่อย ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะทุกคนนะอย่าลืมแวะมากินด้วย มา ลองหมูกันเลย หมูย่างเนย อันนี้เป็นหมูนะคะทุกคนค่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้ย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวขอกินรวมกับผักที่เราแบบเพิ่งจิ้มจุ่มไปเมื่อกี้เนาะ เอาเลยนะ หืม อุ้ย อุ้ยนี่ได้ว่ะ โอ้ อือหือ เอางี้ดีกว่า ถ้าให้โหวต ว่ามาที่นี่ให้มากินอะไร กระทะเนี้ยเขาให้อยู่แล้วนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท จะมีย่างเนยล่าสุดตากล้องอ่ะจับเฟรนช์ฟรายแล้วก็กินอ่ะทุกคน <laughs> ลองนึกดูแล้วกันเฟรนช์ฟรายอร่อยนะคะ ถ้ามาที่นี่เขามีกุ้งบอกแล้วว่ากุ้งตักได้ไม่อั้นนะคะทุกคนเขาจะเติมอยู่ตลอดเวลาเนาะก็คือเอากุ้งอ่ะเทคนิคจะกินให้อร่อยกุ้งย่างเนยอร่อยหมูย่างเนยอร่อยสำหรับคนไหนที่อยากซุดน้ำซบเออน้ำซบอ่ะซดน้ำซุป <laughs> ทุกคนล่าสุดเล่นมุกเองแล้ว <laughs> ใครอยากซดน้ำซุปตรงนี้ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเพิ่มเตาเนี้ยห้าสิบบาทแถมที่สำคัญยังใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้อีกด้วยก่อนจะไปกินอาหารให้หมดขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะว่าทุกคน พูดยังไงกันบ้างอ่า วันนี้กินแกงผักกาดเจ้าอ่าพี่สมศรีกินแกงผักกาดกาวันนี้เดี๋ยววันหน้ามากินข้าวกับน้องเนอร์เดี๋ยวเฮามากินร้านสี่โมงหมูกระทะตรงนี้กันนะเจ้า เฮามากินร้านสี่โมงบุฟเฟ่กระทะกระทะร้อนแบบนี้เนาะตอนนี้นะคะอยู่ที่สาขาโมพายัพนะเจ้าทุกคนแต่ว่ามันยังมีอีกหนึ่งสาขาก็คือสาขานิมมานเปิดให้บริการสี่โมงไปจนถึงประมาณห้าทุ่มเลยนะคะทุกวันแถมยังใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้อีกด้วยในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นอ่า ไอพีรพัฒน์บอกพี่พีรพัฒน์บอกว่าไว้เงินเดือนออกจะไปจิมนะครับได้เลยเจ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแถมใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้สำหรับใครมีสิทธิ์คนละครึ่งคุ้มมากๆเลยค่ะได้ทานทั้งหมูสไลด์ เป็นเนื้อก็มี กุ้งก็เติมได้ไม่อั้นมีอาหารทานเล่นด้วยได้กินหลายแบบมากๆนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆกับราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นและสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะคะที่ ส่วนสูงไม่ถึง ส่วนสูงไม่ถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตรก็ทานได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปจนถึง สามทุ่มเลยนะคะ ถือว่าเป็นบุฟเฟ่โคขุนกระทะร้อนย่างเนยที่อร่อยมากๆ แถมยังมีสินค้านะคะ เติมให้ไม่อั้นเลย บอกเลยว่าไม่จำกัดเวลาด้วย ไม่มีหวงของแน่นอนนะคะ กับโคขุนซีฟู้ดหมูสไลด์กินจบครบในที่เดียวเลยที่นี่นะคะ สี่โมงบุฟเฟ่กระทะร้อนค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปกินข้าวกันต่อนะเจ้า เดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้าเราจะปากันไปกินหรือว่าปาไปแอลที่ไหน ยังไงนะคะ อย่าลืมติดตามไว้ดีๆค่ะ ว่าข้าวขิงจะพาทุกคนไปกินข้าว ไปเที่ยวในสถานที่ไหนๆ ติดตามได้บนเพจจังหวัดเชียงใหม่ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยแปด ดอท คอม นะคะ แล้ววันนี้ขอตัวไปทานอาหารบนโต๊ะนี้ให้หมดก่อนละกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า